នោះទីដែលមកដាំនោះស្អំមកដែលមកកាត់ណែមកផ្លេសឲ្យបែកខ្នែងថ្មី
ครับพาท่านมาดูชมสวน ที่ ลงมือ ลงไม้ลงมือลงแรงนะครับขุดโลก ขุดโลกโครงนะฮะขุดโลกโครงเองเลยนะครับโดยไม่ต้อง ใช้รถแมคโครนะครับไม่ต้องง้อนะรถแมคโคร ไม่ง้อนะฮะ มีมีมือนะครับสองมือ นะครับแรงบันดาลใจ อันนี้ขาเหลืองนะครับผม ถ้าท่านไหนอยากมาดูมาชมนะครับเจ้าของบอกว่าเต็มใจให้ให้ดูให้ชมเลยเพราะว่า นะผมมาดูแล้วจัดระเบียบได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ นะฮะดูสิครับ
นี่
ผักขะแยง หอมดอกขะแยง นี่นะครับ สวยงามมากนะครับนี่คือเจ้าของสวนนะครับผมอ่าสวัสดีอ่าท่านผู้ชมหน่อยครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
อืม นะครับ
ที่ชมอยู่นะครับ
นะฮะนี่นี่คือตัวจริงเสียงจริงที่ทำสวนนะครับแบบพอเพียง นะฮะโอ้โหนะครับวันก่อนผมเข้ามานี่ยังไม่สวยงามเท่านี้นะฮะ พอนี้มาวันนี้นะครับ จัดสวนจัดระเบียบได้ นี่นะครับผมคือ นะครับกล้วย มีทั้งน้ำว้ามีทั้งหอมทองนะฮะ
ไปไข่
อ่าแล้วก็กล้วยไข่ด้วยนะครับมันสุดยอดมากมายนะครับผมอันนี้เริ่มทำมา กี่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 ปีแล้วกี่เดือนแล้ว
อันนี้เริ่มได้ประมาณ สองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
ครับ
ขุดเองหมดเลย
ครับผมขุดเองหมดเลยครับ
<laughs> แต่ก่อนทำงานอยู่ที่ไหน
แต่ก่อนเลี้ยงช้างครับ
แต่ก่อนเลี้ยงช้าง
ครับ เป็นควานช้าง
เลี้ยงช้างอยู่ที่ไหน
อยู่สุนคต แล้วก็ไปพัทยา
ไปพัทยาด้วยศูนย์คดด้วย
ครับ
เลี้ยงช้าง
ระยองไปทุกที่ครับ
ไป ไปทุกที่
ไปเกาะสมุย
อือหือเลี้ยงช้างเป็นควานช้าง
ครับ
แล้วกลับมาอยู่บ้าน
ครับ โดยที่ว่าช่วงโควิด
ช่วงโควิดกลับมา
ครับ ครับ
มา
ได้สองปี
ช่วงโควิดนี้ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ครับ
ก็เลย
เงินเดือนไม่ได้
เงินเดือนก็ได้ช้างยังทำมาหากินไม่ได้นะพูดง่ายๆ
ก็เลย ไม่ได้ครับ
อืมก็เลย กลับมาอยู่บ้าน
ครับ ตัดปัญหา
ตัดปัญหาว่าโควิดก็โควิด
ครับ
เรากลับมาอยู่บ้านเรา
ครับ
ยังไงก็ได้กินแน่นอน
แล้วก็ ครับ
รอดแน่นอน
คิดเองครับมาขุดเอง ทำเอง
ทำเอง ทำ
ออกแบบเอง
ทำเองขุดเองออกแบบเองหมดเลย
ครับ
มีแรงดลบันดาลใจแบบไหนครับที่
ก็มีหลายอย่างครับ
หลายอย่าง
ครับ
คือคือบอกว่าเราทำงาน
ครับ
เป็นควานช้างก็เหนื่อยมาแล้ว
ครับ
ก็เลยเป็นโควิดด้วย
ครับ
เราไม่ได้เป็นแต่มันเป็นโรคโควิดเนาะ
ครับ
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
มีปัญหาครอบครัวด้วยก็เลยตัดปัญหาว่ามาอยู่บ้าน
อ๋อตัดมามาอยู่บ้าน
ครับ
ครับผม
ทำงานก็โรงงานเขาก็ยังว่าแหละครับ อายุเยอะแล้ว
อืม
เขาก็ไม่รับ
ครับผม ครับอายุเราเยอะแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยหันมาทำแบบนี้
ครับ ลองทำดู
ลองทำดู
ครับ
ทำแล้วประสบความสำเร็จด้วย
ครับ พอได้ครับ
ก็ได้ <laughs> อืมนี่นะครับคือตัวจริงเสียงจริงนะครับผมอ่าแนะนำตัวหน่อยอยู่ที่ไหนครับชื่ออะไร
ครับ ชื่อดมครับ อยู่บ้านอันดง ตำบลกระหาด อำเภอจอมพระครับ
ตำบลกระหาดอำเภอจอมพระ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับ
ครับเรียกในหมู่บ้านก็ดมอย่างนี้
ครับ
ดมอย่างนี้ครับผมอืมนะ
แต่ชื่อจริงชื่ออุดมศักดิ์ครับ
อุดมศักดิ์นะครับผม
แสนกล้า
แสนกล้านะฮะนี่คือนะครับผมตัวจริงเสียงจริงผู้ที่นะครับมีแรงบันดาลใจที่ลงมาทำตรงนี้ด้วยสองมือนะครับและสองขานะครับและความคิดของตัวเองนะครับที่จะมานะทำในจุดตรงนี้นะครับดูสิครับข่านะครับผมใครสนใจนะฮะข่านะครับไปปลูกทำพันธุ์หรือนะครับมาไม่ค้าไม่ขายก็นะครับมาได้เลยนะครับที่บ้านอนงนะฮะตำบลกระหาดอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับดูสิครับผมอันนี้คือนะครับผมหลากหลายอย่างนะครับไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดียวนะฮะไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดียวนะฮะปลูกหลายๆอย่างนะครับผมนะ
นี่มะพร้าวน้ำหอมครับ
อันนี้โอ้นี่มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับอันนี้ก็คือมะละกอนะฮะมะละกอนะครับให้ท่านชมให้ท่านดูนะครับผมนี่มะละกอนะครับผมคือมันมันยังไงนะมันสวยมากเลยนะฮะนะใครต้องการดูชมนะฮะก็มาได้เลยนะครับในจุดตรงนี้นะครับผมที่ผมผ่านไปผ่านมาผมก็เข้าพูดคุยกับเจ้าของนะฮะบ่อยนะฮะก็เลยนะครับวันนี้
ทางเข้าของมอเป็ด
อันนี้ผมถ่ายคลิปให้ท่านได้ได้ได้ดูชมนะฮะเพราะว่ามันสวยงามมากนะฮะสวยงามมากนะครับผมนะเนื่องจากนะเคยทำงานนะอยู่ที่อ่าหลายๆที่นะฮะเลี้ยงช้างนะครับก็เลยนะครับกลับบ้านในช่วงโควิดนะมาทำตรงนี้นะครับอันนี้คือถ้าท่านมาดูมาดูของจริงเนี่ยมันจะสุดยอดมากเลยครับผมนะใครอยากจะทำนะเหมือนนะครับอ่าน้องคนนี้นะครับผมอ่าใครอยากจะทำนะฮะก็มาดูได้นะมาดูได้นะครับผมนะขี่รถมาขับรถมาหรือจะเดินมาก็ได้ถ้าไหวนะครับผม <laughs> นะฮะมาดูเลยนะตัวอย่างนะครับ ไม่หวงวิชา
ไม่ครับ
ไม่หวงวิชานะครับอืมท่านอยากจะดูอยากจะชม อยากจะทำนะครับ ไร่นาสวนผสมนะครับ หรือจะทำแบบไหนนะฮะมาดูนะมาชมได้เลยนะครับอ่ะช่วงนี้ขอบคุณนะฮะสำหรับนะครับผม
ครับ
อ่าอุดมศักดิ์ด้วยนะฮะที่สองครั้งแล้วที่มาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับผมครับขอบคุณมากมายครับผม
ครับ ครับ ครับ